วันนี้ครับเขาจะเอาเส้นใหญ่มาทอดแต่เรายังไม่บอกเมนู ชื่อเขาเนี่ยเป็นร้านช่างแต่ขายอาหารตามสั่ง ต้องมีสักเมนูนึงแหละที่จะมาเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งวันนี้ ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ผมเข้ามาในร้านแล้วนี่เจ้าของร้านครับแม่องุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณหกปีค่ะ
หกปีชื่อร้านนี่บ้านช่างแสงชัยการช่างทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับบังลมแล้วก็ท่อดักแอร์รถตู้ค่ะ
อ๋อแล้วมันเป็นร้านอาหารตามสั่งได้ไงอ่ะ
พอดีเศรษฐกิจไม่ดีแม่ก็เลยมาเปิดตามสั่งเพิ่มค่ะ
อ๋อ ที่นี่เป็นอาหารตามสั่งมีหลากหลายเมนูมากเด่นๆเนี่ยเด่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีกระเทียมคั่วพริกเกลือผัดกะเพราค่ะ
อ่าถ้าผัดกะเพราต้องสั่ง
หมูตุ๋นค่ะกะเพราหมูตุ๋น
อ่าหมูตุ๋นกะเพราหมูตุ๋นถ้าเป็นคั่วพริกเกลือ
ค่ะ คั่วพริกเกลือก็ทะเลคั่วพริกเกลือค่ะ
ถ้าเป็นกระเทียม
หมูกระเทียมค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งเมนูมาเปิดสูตรกับรสหนึ่งจะเลือกเมนูอะไรครับ
เอ่อเส้นใหญ่ทอดราดกะเพราหมูตุ๋นค่ะ
เออน่าสนใจคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ
ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยาก นำเส้นใหญ่ตีกับไข่แล้วลงทอดให้เหลืองกรอบพักไว้ จากนั้นผัดพริกกระเทียมตามด้วยหมูตุ๋นปรุงรสด้วยซอสน้ำปลาซีอิ๊วดำ และที่ขาดไม่ได้เลย ผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อม เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูได้เป็นอย่างดี จากนั้นใส่ใบกะเพราแล้วนำไปราดบนเส้นใหญ่ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เมนูเขามีเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมแต่เขาเด่นเรื่องกระเทียมเรื่องกะเพราเรื่องคั่วพริกเกลือลองแวะมาชิมกันได้ชื่อร้านว่าบ้านช่างนะครับอยู่ตรงไหนครับ
ซอยลาซานยี่สิบค่ะ
เปิดกี่โมงครับแม่
แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นค่ะ
มีวันหยุดไหม
วันหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ
อ่าหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากรูเม่มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ขอมอบให้หนึ่งกระเช้านะคร
ขอบคุณค่ะ
ับ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง